ทีนี้วันนี้เราทานกาแฟอร่อยไหมครับ อร่อยไหม อ้าวใครเคยทานกาแฟเป็นประจำแล้วบอกกาแฟมะรุมเนี่ยใครทานเยอะๆมาแล้ว ขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์นิดนึงทานแล้วเป็นยังไงบ้าง กินกาแฟทั่วไปบางคนบอกกินแล้วกินกาแฟแล้วมันง่วงง่วงอยากจะหลับรู้ไหมมันหลับเพราะอะไร กาแฟทั่วไปเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งเราเรียกว่าคาเฟอีน พอกินคาเฟอีนปุ๊บมันกระตุ้นให้เราตาแข็งนะ เพราะฉะนั้นกินกาแฟเยอะๆบอกอย่ากินเยอะนะเดี๋ยวตาแข็งเอาดีสิตาแข็งยายจะได้ชอบ ใช่ไหม ตาแข็งหมายถึงเราต้องการออกไปทำงานแต่เนื่องจากมันไม่มีสารอาหารให้เรา พอไม่มีสารอาหารให้เราเพราะมันถูกกระตุ้นสักระยะหนึ่งมันไม่มีอาหารมาทดแทนในการสร้างพลังงานหรือในการทำงานได้ร่างกายบอกไม่มีเราโดนหลอกเราหลับเถอะ ก็จะเกิดอาการง่วงนอนขึ้นฉับพลันทันใด นะในส่วนที่สองเมื่อกินกาแฟปั๊บ เลือดเราจะหนืดมากขึ้นหัวใจเราก็เต้นแรงขึ้น เต้นแรงขึ้นปั๊บก็ทำให้คนมีอาการรู้สึกใจสั่นก็เลยไม่อยากกินกาแฟใช่ไหม เราก็เลยแก้ปัญหาว่าในส่วนนี้เนี่ยเราเติมสารอาหารให้มันเลย เติมสารอาหารให้กับกาแฟเลยนะฮะเรามีมะรุมใส่เข้าไป มะรุมนี้มีโปรตีนวิตามินเกลือแร่นะฮะรวมทั้งแคลเซียมครบถ้วนอยู่ในตัวนี้เลยยังไม่พอใส่เห็ดหลินจือซึ่งอุดมด้วยโปรตีนและโพลีแซคคาไรด์เนี่ยพูดภาษาฝรั่งหน่อยเนาะเดี๋ยวก็จะไม่รู้ว่าเรารู้จริง เสริมเข้าไปเพื่อขับของอนุมูลอิสระเสียทิ้งให้เราด้วยเมื่อกินโปรตีนมากๆมากๆคือปั๊บแปรสภาพเป็นอะไรครับเป็นกรด amino acid กรด amino acid เยอะขึ้นเยอะขึ้นมันทำให้โครงสร้างของคอลลาเจนในร่างกายดีขึ้น คอลลาเจนมากขึ้นมากขึ้นปั๊บเป็นไงผิวพรรณเริ่มดีขึ้นผิวพรรณเริ่มเต่งตึงมากขึ้นมันก็มีอิลาสตินจับปั๊บเด้งดึงคืนกลับแต่ถ้าหากว่าร่างกายเราขาดคอลลาเจนเป็นเป็นไงครับเหี่ยวย่นหย่อนยานชอบไหม แต่ถ้าเรากินกาแฟตัวนี้เข้าไปปั๊บมันทำให้เราผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลดีไหม อยากกินกาแฟหรือยังกินไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยไล่ต่อมาอีกไฟเบอร์ไอตัวนี้สำคัญมาก กินเข้าไปเป็นประจำแล้วกินแบบถูกวิธีพุงเราจะยุบด้วยดีไหมดีไหมครับแล้วมันยุบได้ยังไงไอไฟเบอร์ gum มันเป็นยังไง ไฟเบอร์ gum ก็คือกากใยของผลไม้ที่กินเข้าไปแล้วมันเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ในลำไส้เรา เมื่อจุลินทรีย์ในลำไส้มันมีอาหาร มันก็ย่อยของเสียได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็จะกินเข้าไปเสร็จเรียบร้อยมันก็จะไปรวมอยู่ที่ลำไส้เล็กของเราแล้วก็จะดูดไอ้ไขมันที่พูดว่าเรามันย่อยไม่ได้มันก็สะสมที่ลำไส้ใช่ไหม ไอ้ตัวนี้มันจะทำหน้าที่รวมกันดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา พอดึงไขมันได้สักระยะหนึ่งมันเต็มอิ่มแล้วล้นแล้วมันก็ขับทิ้งให้เรา เพราะฉะนั้นถ่ายมาเราก็ตกใจเอ้ย มันลอยละล่องในอ่างด้วย นั้นกินกาแฟมะรุมก็ส่งผลทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วย ดีไหมอย่างนี้ ดีไหม มันขับของเสียให้เราด้วยในตัวเราเพราะลำไส้เราเก็บแต่ของเสียไว้ไม่มีโอกาสถ่ายทิ้งเลยไอ้ไฟเบอร์กัมตัวเนี้ยมันก็จะไปช่วยเราขับของเสียทิ้งให้เรานะไล่ต่อมาอีกโครเมียมคีเลต ไอ้โครเมียมคีเลตทำหน้าที่อะไรเคยได้ยินไหมครับโครเมียมคีเลตนักเครือข่ายส่วนใหญ่จะรู้คุณหมอเองก็รู้นะไขมันที่เป็นประโยชน์ พอมีประโยชน์ที่มันสะสมที่ลำไส้เราเนี่ย เพราะเรากินอาหารอะไรเข้าไปก็แล้วแต่เนี่ยมันจะแปรสภาพจากอาหารที่เรากินเข้าไปเป็นน้ำตาล เมื่อน้ำตาลเราใช้ไม่หมดปั๊บน้ำตาลเหล่านี้ก็จะแปรสภาพเป็นไขมันเก็บสะสมไว้ ยังมีประโยชน์อยู่บ้าง แต่เมื่อมันไม่ได้ใช้นานๆปั๊บมันก็ซึมผ่านไปที่ตับซึมผ่านไปที่หลอดเลือดซึมผ่านไปตามส่วนต่างๆของร่างกายก็ทำให้เรามีน้ำหนักส่วนเกินมากขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้ตัวโครเมียมคีเลตก็จะทำหน้าที่แปรสภาพไขมันที่มันมีอยู่เนี่ยเอามาใช้ให้เกิดพลังงาน พอใช้ให้เกิดพลังงานปุ๊บมันก็จะแปรสภาพจากเดิมย้อนกลับไปว่าแกมาจากไหนน้ำตาลก้อนนี้ น้ำตาลก้อนนี้มาจากโปรตีน ถ้าน้ำตาลก้อนนี้มาจากโปรตีนมันก็จะแปรสภาพเป็นเนื้อเยื่อให้เราเปลี่ยนสภาพจากไขมันเป็นเนื้อเยื่อทำให้ส่วนต่างๆของร่างกาย firm ขึ้นดีไหมอย่างนี้ ดีไหม แต่ถ้าเป็นน้ำตาลจากผลไม้ฟรุกโตสแลคโตสมันก็จะทำให้เราเกิดการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นทำให้เรามีเรี่ยวมีแรงมากขึ้น นะอาหารสมองที่จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆก็ดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถ้าเรากินโครเมียมคีเลตบ่อยๆปั๊บไขมันหน้าท้องเราจะถูกใช้ไปอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด หน้าท้องเราก็จะไม่มีแบบนี้ดีไหมครับ ดีไหม พิสูจน์ได้นะไม่ได้ไม่ได้เบ่งไม่ได้หยดหดอะไรของมันเลยมันอยู่ตามสภาพอย่างนี้ของมัน เจอผมสิบปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละ กางเกงผมโชคร้ายมากเลยผมใส่ไซส์ยี่สิบเก้ามาสิบสี่ปีแล้ว ไม่มีโอกาสเปลี่ยนไซส์กางเกงใหม่เลย เสียดายมากไม่เหมือนกับหลายๆคนเนาะ ปีนี้ใส่ยี่สิบเจ็ดปีหน้ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบโชคดีมากเลยแต่ผมนี่โชคร้ายมากเลยนะใส่ไซส์เดียวมาสิบสี่ปีแล้ว ไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนไซส์เลย นะคุณผู้ชายก็เหมือนกันใช่ไหมพี่อายุมากขึ้นก็เปลี่ยนไซส์เลยใช่ไหม ผมโชคร้ายกว่าพี่นะผมไม่มีโอกาสเปลี่ยนไซส์เลย นะ ไล่ต่อมาอีกนอกจากโครเมียมคีเลตแล้วเห็นไหมว่าถ้าเรามีโปรตีนมากขึ้นมันจะแปรสภาพเป็นคอลลาเจน นะเป็นคอลลาเจนคอลลาเจนทำให้โครงสร้างของผิวพรรณต่างๆเราเริ่มดีขึ้นนะแล้วก็ไล่ขึ้นมาอะไรเอ่ย สังกะสี อะมิโนคีเลต ตัวสังกะสีเนี่ยผมคาดไม่ถึงเลยนะ ถ้ารู้อย่างนี้เนี่ยผมกินมานานแล้วเพราะอะไรทราบไหมครับสังกะสีมีไว้ทำอะไรครับ มุงหลังคาถูกต้องโอ้โหปรบมือดังๆหน่อยเร็ว คนรุ่นใหม่จะไม่ค่อยรู้จักสังกะสีนะ ถ้าผมรู้ว่าสังกะสีมีประโยชน์เนี่ยผมกินนานแล้วเพราะหลังคาผมมันไม่มี เห็นไหมสังกะสีมันน้อยมันหลุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้สังกะสีตัวนี้มันทำให้เซลล์เส้นผมเนี่ยแข็งแรง ผมจะดกเป็นมันเงาแล้วก็จะทำให้ร่วงหลุดง่ายยากขึ้น <laughs> นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมหาสังกะสีเจอแล้วผมก็เลยเป็นลูกค้าของรมิตาด้วยก็เลยกินสังกะสีจากไอ้กาแฟมะรุมนี้เพิ่มขึ้น นะกินไปสักระยะหนึ่งผมจะดีขึ้น ตัวสุดท้ายนะครับนะแอสปาร์แตมหรือสารให้ความหวานจากธรรมชาติการสกัดมาไม่ได้ให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าน้ำตาลทั่วไปกินเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะเป็นทำให้ร่างกายเกิดการก็เรียกมีแคลอรี่สูงถ้าเราไม่ได้ใช้ก็จะทำให้เกิดโรคอ้วนได้ วันนี้ตัวนี้น้ำตาลน้ำตาลนี่เราก็สกัดเป็นแอสปาร์แตม นะจากฟรุตโตสต่างๆซึ่งเป็นน้ำตาลจากผลไม้ แต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องบอกนะครับถ้าเรากินน้ำตาลจากผลไม้ทุกชนิด ผลไม้เดี๋ยวนี้เขาบอกว่ากินผลไม้สิแล้วเราจะไม่อ้วนอย่าไปเชื่อใครนะจะบอกให้ ถ้าเราเรียนรู้วิชาการจริงๆไม่ว่าท่านจะกินผักกินผลไม้กินเนื้อกินอะไรต่างๆก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะแปรสภาพเป็นน้ำตาลทั้งหมดก่อน ถ้าเราใช้น้ำตาลหมดเพราะเราสามารถเผาผลาญได้ดีขึ้นปั๊บน้ำตาลตัวนี้ก็เอาไปถูกใช้หมดถูกไหมครับมันก็จะไม่เกิดโรคอ้วนแต่บางคนเข้าใจผิดกินแต่ผลไม้กินแต่ผลไม้แล้วทำไมอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเพราะอะไร ผลไม้มีน้ำตาลสูงมาก ถูกไหม ผลไม้มีน้ำตาลสูงมากถ้าเราไปใช้เป็นพลังงานไม่หมดไปไงน้ำตาลเหลือไหม เหลือพอน้ำตาลเหลือปั๊บมันกลายเป็นอะไรไขมันไขมันมันน่าจะอยู่กับมันเนาะ แล้วทำไมมาอยู่กับเราล่ะ นั่นก็เลยทำให้เราเกิดโรคอ้วน อันนี้ในส่วนของมะรุมหรือสารสกัดที่เราเอามาเข้ามาปั๊บมันมันดียังไงบ้างหนึ่งมันดีต่อระบบไขข้อและกระดูก ไม่น่าเชื่อนะ ในมะรุมมันมีแคลเซียมสูง มันมีโปรตีนสูงโปรตีนกับแคลเซียมเนี่ยมันต้องไปทำงานคู่กัน ต้องคู่กันนะครับโปรตีนกับแคลเซียมต้องทำงานคู่กันมันถึงจะทำให้กระดูกแข็งแรง แต่ถ้าวันนี้เรากินแต่แคลเซียมกินไปเถอะครับขอโทษทีเคยได้ยินโฆษณายี่ห้อหนึ่งไหม นะฮะเจ้าของโฆษณาใส่ชุดสีเขียวมาเลย แล้วก็วิ่งปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับไอ้โครงกระดูกข้างในก็หล่นกบแกบกบแกบกบแกบเต็มไปหมดเคยดูไหมโฆษณา นั่นแหละเขาบอกกินแคลเซียม เพราะฉะนั้นแคลเซียมทั่วไปกินเข้าไปแล้วมันก็ยังใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องใส่ไมโครแคลเซียมค่ะเพื่อที่มันจะซึมเข้าไปในเนื้อกระดูกได้ เห็นไหมแต่คุณกินไมโครโคตรแมคโครไมโครมันก็เอาไปใช้ไม่ได้ถ้าร่างกายไม่มีโปรตีน เพราะมันไม่มีตัวพาไปนึกออกไหมไอตัวโปรตีนเนี่ยมันจะพาแคลเซียมเข้ากระดูก แต่ถ้าวันนี้คุณกินแคลเซียมเข้าไปโปรตีนเราไม่มีมันก็พาเข้าไปไม่ได้กระดูกผุเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตัวนี้มันมีทั้งแคลเซียมมีทั้งโปรตีนกระดูกก็เราก็เลยแข็งแรง นึกออกไหมฮะโอ้มันดีขนาดนี้เชียวนะไม่เชื่อลองซื้อไปทานดูในส่วนที่สองภูมิต้านทานดีขึ้นเมื่อกระดูกดีขึ้นในไขกระดูกเราสร้างเม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่ทำอะไรครับ ฆ่าเชื้อโรคถูกไหมเมื่อเราสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ก็ภูมิต้านทานเราก็ดีขึ้นอันนี้เป็นส่วนที่มันต่อเนื่องกัน ระบบการหายใจดีขึ้น อ่ะระบบหายใจเราดีขึ้นเป็นไงครับฟอกเลือดดีขึ้นไหมเลือดสะอาดขึ้นไหม สะอาดขึ้นออกซิเจนมากขึ้น สูดได้ชื่นใจเต็มปอดร่างกายก็ดีขึ้นระบบไหลเวียนของเลือดก็ดีขึ้นทางเดินอาหารเป็นไงที่กินเข้าแล้วมีไฟเบอร์กล้ามเนื้อต่างๆก็ทำให้ระบบการย่อยดีขึ้นด้วย นะไล่ต่อมาอีก ลดอาการเครียด เครียดเพราะอะไร เครียดเพราะกินเข้าไปแล้วอาหารใช้ไม่ได้ก็ทำให้เกิดอาการหงุดหงิด ถูกไหมก็เกิดอาการเครียดเพราะฉะนั้นกินเข้าไปแล้วมันคลายเครียดเพราะมีสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายเพียงพอก็ไม่เครียด นะไล่ต่อไปสุดท้ายสายตาดีด้วย ตาจะเป็นประกายแวววาวเลย นะตาที่มองไปซีดโอ้โหเหลืองไม่มีแววอ่ะไม่มีแววอ่ะนึกออกไหม เพราะฉะนั้นในวัยขนาดนี้ขนาดนี้หน้าตาจะต้องมีแววปิ๊งปิ๊งแวบเคยได้ยินไหม เออปิ๊งแวบมองไปโอ้โหทำไมตาสวยจังเลย นะ รู้จักเพชรราชวราชไหมครับ ตาหวานดาราตาหวานเขาเขาบำรุงสายตาดีมากถ้าไล่ไปจริงๆแล้ว เพชรราชวราชชอบกินฟักทองมาก ตาเขาถึงสวยเพราะมันมีวิตามินเอสูงมาก ถูกไหมแต่วันนี้เราไม่ได้กินวิตามินเอเข้าไปสายตาเราก็เสีย แต่ถามว่ามันสายตาเสียเพราะอะไรเพราะเอนไซม์ตัวที่ละลายไขมันมันไม่มีมันก็ไปละลายวิตามินเอไม่ได้วิตามินเอก็ไปบำรุงสายตาไม่ได้ก็ทำให้ตาไม่สวย นะเพราะฉะนั้นตัวนี้มีให้เราหมดเรียบร้อย